มาเปิดคอนโด 28 ตารางเมตรให้ดูครับว่ามันอยู่ได้กี่คนแล้วก็อยู่แล้วแออัดหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ อสังหาพาสนุกครับ เราอยู่ชั้นที่ 11 นะครับของ Notting Hill หน้ามอเกษตรศรีราชานะครับ คอนโดนี้มีทั้งหมด 36 ชั้นนะครับ วันนี้ก็พาไปดูห้องคอนโดนะครับ ใครอยากจะได้ห้องเช่าราคาไม่แพงครับ ต้องบอกว่าอยู่แล้วแบบปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาหรือคนทำงานเนี่ยใกล้นิคมแหลมฉบังนะครับ แล้วก็มหาลัยนะมอเกษตรนะ เนี่ยเข้าห้องมาครับก็อย่างที่เห็นด้านขวาเมื่อกี้เป็นตู้ built-in อย่างใหญ่เลยนะ จะใส่กระเป๋าใส่รองเท้าอะไรต่างๆ ก็ได้สะดวกครับ ทีนี้แบ่งเป็น 2 ห้องครับ ห้องโถงต้องบอก 3 สินะห้องโถง 1 ห้องนอน 1 แล้วก็ห้องครัว 1 ครับ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับก็คือเป็นห้องนอนนะครับ เตียง 5 ฟุต 6 ฟุตนี่สบาย จะนอนคนหนึ่ง2คน มาพาแฟนมานอนด้วยก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามันกว้างไง และที่สำคัญคือห้องเขาเป็นแนวสูงนะครับ ห้องที่นี่แนวสูง และ built-in ตู้ เก็บเสื้อผ้านะครับ จะบอกว่าเขาเป็นกระจกนะครับห้องนี้นะ และข้อดีก็คือพอมันสูงมากๆ มันเก็บได้เยอะ แล้วก็แถมแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถดูในหน้ากระจกเลยนะ แต่งตัวแล้วก็วิ่งเลย จะทันงานไหม <laughs> นี่แหละนะครับ ฟังก์ชันกระจกแบบนี้มันดีอย่างนี้ แล้วก็ห้องนี้เขาแบ่ง partition นะครับ กั้นด้วยกระจกอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ แอร์ก็ไม่ออกนะ มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยครับ 8 กิโลของ Electrolux นะครับ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยสุขภัณฑ์เป็นของ American Standard ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อย ผมว่าชอบตรงนี้ชอบไอ้ตรงกระจก ผู้หญิงต้องชอบครับห้องเนี้ย เพราะกระจกมันบานใหญ่มากนะครับ แต่งตัวไม่จุใจตรงห้องนอนอ่ะเข้ามาแต่งที่ห้องน้ำได้อีกนะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ ไปดูโซนครัวกันครับ ก่อนจะไปตรงนี้ทานข้าวได้ด้วยนะ ครัวนี่ก็คือจัดเต็มครับ ตู้เย็นไมโครเวฟ อื่นๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างที่เห็นคือครบเลยนะครับ ออกมาตรงนี้ก็ตากผ้าได้ด้วยเป็นระเบียงนะครับ ก็ต้องบอกว่าห้องนี้ครบเลย 28 ตารางเมตรครับ มีทุกอย่างที่คุณเห็นในตอนนี้ทีวี ไมโครเวฟ อะไรต่างๆ ให้หมดครับ ราคาแค่ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับนะฮะเช่า 8,000 บาท เผื่อใครที่ต้องย้ายงานมาที่ศรีราชาชลบุรีครับ หรือว่ามาเรียนนะครับ แบ่งกับเพื่อน 2 คนเงี้ยครับ หารห้องกันก็ 4,000 และที่สำคัญคุณจะได้ความปลอดภัยได้ความ luxury เพราะว่าคอนโดที่เนี่ย 36 ชั้นสระว่ายน้ำชั้นที่ 36 ครับ แล้วก็มีสวนด้วย 2 ชั้น ฟิตเนส อะไรต่างๆ สาธารณูปโภคครบเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคอนโดที่ ต้องบอกว่าคอนโด high-rise เนี่ยในศรีราชามีไม่เยอะ แล้วคอนโดเนี้ยก็เจ๋งด้วย ใครสนใจทักมาได้ครับ